จุดกำเนิดตำนานจาก Small สู่ Queen 1968 ถึง 1971 เรื่องราวเริ่มต้นจากนักศึกษามหาวิทยาลัยลอนดอน ชื่อไบรอันเมย์ เรียนฟิสิกส์และดาราศาสตร์ และโรเจอร์เทเลอร์ นักศึกษาทันตแพทย์ ที่รวมตัวกันตั้งวงชื่อว่า Small ในปี 1968 พวกเขาเล่นดนตรีแนวร็อกคลาสสิก มีนักร้องนำชื่อทิมสตาฟเฟล แต่เมื่อทิมลาออกจากวงในปี 1970 เขาได้แนะนำเพื่อนคนหนึ่งชื่อ ฟารอก บุนซาร่า ให้มารู้จักกับเพื่อนในวง ชายคนนั้นคือเฟรดดี้ เมอร์คิวรี เฟรดดี้เป็นคนซันซิบาร์เชื้อสายเปอร์เซีย เกิดปี 1946 และย้ายมาเรียนในอังกฤษตอนเป็นวัยรุ่น เขาเป็นคนรักศิลปะ แฟชั่น และมีความฝันอยากสร้างเสียงดนตรีที่ไม่มีใครเหมือน เฟรดดี้เข้ามาร่วมวงและเสนอให้เปลี่ยนชื่อจาก Small เป็น Queen เพราะเขามองว่าชื่อนี้ยิ่งใหญ่ สวยงาม และมีความท้าทาย เขายังออกแบบโลโก้วงด้วยตัวเอง รวมสัญลักษณ์ราศีของสมาชิกทั้งหมด และนกฟีนิกซ์ สมาชิกจึงประกอบด้วยเฟรดดี้ เมอร์คิวรีร้องนำ เปียโน ไบรอัน เมย์ กีตาร์ ร้องประสาน โรเจอร์ เทเลอร์ กลอง ร้องประสาน จอห์น ดีคอน เบส เข้าร่วมปี 1971
จุดเริ่มต้นแห่งชื่อเสียง 1972 ถึง 1975 วงได้เซ็นสัญญากับค่าย EMI Record และออกอัลบั้มแรก Queen 1973 แม้ยอดขายไม่สูง แต่เสียงดนตรีร็อกผสมโอเปร่ากับความทะเยอทะยานของเฟรดดี้ทำให้คนเริ่มหันมามอง อัลบั้ม Queen 2 1974 และ Sheer Heart Attack 1974 เริ่มสร้างชื่อ โดยเฉพาะเพลง Killer Queen ที่ขึ้นชาร์ตทั่วโลก ปี 1975 วงปล่อยอัลบั้ม A Night at Opera และในอัลบั้มนั้นมีเพลงที่กลายเป็นตำนานเหนือกาลเวลา Bohemian Rhapsody เพลงนี้ใช้เวลาทำกว่า 3 สัปดาห์ในสตูดิโอ เฟรดดี้เขียนเพลงนี้จากแรงบันดาลใจเรื่องความขัดแย้งในจิตใจ ความรัก และความตาย ไม่มีใครเข้าใจเนื้อหาแน่ชัด แต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังทางอารมณ์ Bohemian Rhapsody ใช้เสียงร้องซ้อนกว่า 100 เสียง ไม่มีท่อนฮุก ไม่มีคอรัสซ้ำ แต่กลับกลายเป็นเพลงอมตะ ที่ติดชาร์ตอันดับหนึ่งในอังกฤษ 9 สัปดาห์
ยุครุ่งเรืองที่สุดในโลก 1976 ถึง 1985 Queen ออกเพลงฮิตต่อเนื่อง เช่น We Will Rock You, We Are the Champions, Somebody to Love, Don't Stop Me Now, Radio Gaga วงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ในคอนเสิร์ต เฟรดดี้เป็นนักแสดงบนเวทีที่ไม่เหมือนใคร ท่าทาง การสื่อสารกับผู้ชม และพลังเสียงอันมหาศาลทำให้คนทั่วโลกหลงรัก ปี 1981 พวกเขาเป็นหนึ่งในวงร็อกตะวันตกวงแรกที่ไปทัวร์อเมริกาใต้ และ
เงามืดแห่งโรคร้าย 1986 ถึง
1991 หลังจากทัวร์ Magic Tour ปี 1986 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของเฟรดดี้ ข่าวลือเริ่มแพร่ไปว่าเขาป่วยหนัก เฟรดดี้ยังคงทำเพลงต่อ เขาไม่ยอมให้ความเจ็บป่วยหยุดศิลปะ เขาบันทึกเสียงจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต เช่นในเพลง The Show Must Go On 1991 ซึ่งเขาร้องทั้งที่แทบไม่มีแรงยืน เพลงนี้เปรียบเสมือนคำลาต่อโลกของเขา เนื้อเพลงท่อนหนึ่งร้องว่า "My makeup may be flaking, but my smile still stays on." แต่แม้เครื่องสำอางฉันจะหลุดลอก แต่รอยยิ้มยังอยู่เหมือนเดิม เป็นถ้อยคำที่สะเทือนใจและสง่างามในเวลาเดียวกัน 23 พฤศจิกายน 1991 เฟรดดี้ประกาศต่อสื่อว่าเขาติดเชื้อ HIV และป่วยเป็นโรคเอดส์ เพียงหนึ่งวันถัดมา 24 พฤศจิกายน 1991 Freddie Mercury เสียชีวิตที่บ้านในลอนดอน เขาอายุเพียง 45 ปี
หลังการจากไป เพื่อนร่วมวงได้จัดคอนเสิร์ต Freddie Mercury Tribute Concert ที่สนามเวมบลีย์ในปี 1992 มีศิลปินระดับโลกมาร่วม เช่น เอลตัน จอห์น เดวิด โบวี เมทัลลิกา กันส์ เอนโรส เพื่อรำลึก
มรดกที่ไม่มีวันตาย Freddie Mercury คือศิลปินที่แสดงให้เห็นว่า เสียงดนตรีไม่มีขอบเขตของเพศ เชื้อชาติ หรือโรคภัยใด ๆ จะหยุดความยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณได้ Queen จึงไม่ได้เป็นเพียงวงดนตรี แต่คือสัญลักษณ์ของเสรีภาพ ความกล้า และการเป็นตัวของตัวเอง